ประเทศเขมรนั่นแหละครับ ทรงนี้มันเป็นทรงเขมรตื่นปืนนะครับ ดูนะครับทรงเขมรตื่นปืน มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
เอาแป้งใส่คอก่อนได้ไหมวะ
ได้ครับได้ได้เลยครับผม
อืม
เย็นเลยที ตัดแบบเดียวครับไม่นานดอกทรงเขมรตื่นปืนมันตัดง่าย ครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับดูนะครับทรงเขมรตื่นปืน รูที่หนึ่งคือตรงนี้ครับภูมะเขือ นี่ครับ รูที่สองคือท่าไอเขาเรียกอะไร ปราสาทตาควาย ครับนี่อันนี้ทรงเขาพระวิหารครับ นี่แหละครับเขาพระวิหารอยู่ด้านบน นี่ครับทรงเขมรตื่นปืนก็ตัดอย่างนี้แหละครับ ตรงนี้เป็นไอ จังหวัดอุบล ครับเนี่ย มาตรงนี้ศรีสะเกษครับโรงพยาบาลถูกถล่ม ครับอันนี้เขาเรียกทรงเขมรตื่นปืนนะครับทรงนี้ ด้านบนนี่เป็นทรงเขาเรียกปราสาทตาควายครับเนี่ย ครับทรงปราสาทตาควาย มันโดนระเบิดนะครับมันโดนตื่นปืนกันมาโอ้โหไม่รู้จะหลบไปทางไหน ครับเนี่ย แล้วก็มาตรงนี้ครับบ้านหนองจานครับเนี่ยกำลังต่อสู้กันอยู่กับผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย เป็นตะเข็บชายแดนเนี่ยระหว่างอ้างว่าเป็นของเขมรกับของไทยเนี่ยครับ ดูนะครับทรงเขมรตื่นปืน ผมให้ดูจนรอบเลยนะครับ ทางอ้อนก็ไม่รู้จะว่าไงครับเนี่ยทรงเขมรตื่นปืนครับ ครับขอบคุณมากครับคนที่มาตัดนี่มาจากศรีสะเกษเนาะครับชาวเน็ตครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้อนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆเลยครับนี่ ทรงเขมรตื่นปืนครับเนี่ยทรงนี้ ช่างอ้อนสามารถ ไปคิดมาได้โดยที่ว่าคนที่มาตัดนี่เขาก็มีใจ ตรงนี้ตาควายภูมะเขือแล้วก็ ปราสาทเขาอะไรเขาเรียกพระวิหารแล้วก็มาตรงนี้มาตรงนี้ก็โอ้โหบ้านหนองจานตรงนี้แบ่งพื้นที่กันยากเหลือเกินครับเขมรนี่มันยากจริงๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับชาวเน็ตครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้อนด้วยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ